ขอบคุณค่ะ ใครปรบมือขอให้ได้ผัวสักสามคนนะคะ แม่ข้างล่างไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ
หกคนที่อยู่ข้างบนนี่มันตัวดีเลยจริงๆเออ
แม่บอกว่าโสดนะทุกคน
ไม่ตบมือเขาเหรอ
แดนเซอร์ปีนี้ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เพิ่มมาอีกสองคนเป็นหกชีวิตหกคนนะคะฝากทุกท่านเอ็นดูแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับทีมแดนเซอร์ของพวกเราด้วยนะคะก็ถือว่ายังเป็นน้องใหม่อยู่
ปีหน้า เอาปีหน้าจะเพิ่มเป็นแปดนะฮะ
ค่ะ อย่าว่า
ง่ายขึ้นไปเรื่อยครับ
สิพ่อได้ซื้อรถบัสดีกว่า
คนกันมาที่เดียวเลย
ไปน้ำกันไปน้ำกัน
เออ เสียงปรบมือกำลังใจสำหรับทีมงานแดนเซอร์ของพวกเราด้วยนะคะ รักไม่น้อยแต่ว่ารักนานๆเต้นก็ไม่เก่งหรอกนะคะแต่ว่าอาศัยว่าใจรักแล้วก็ที่สำคัญนี่
ขอบคุณ
ทำไมครับ
มีหัวใจดวงเดียวกันคือเป็นหัวหน้าของครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้าน
ใช่ ใช่ฮะ
ใช่และที่สำคัญคือหนูชอบมากๆนะคะ ใครที่หน้าอกเล็กกว่าหนูนี่คือสามารถเข้ามาทำงานกับหนูได้
เดี๋ยว
ใช่
คือคือจะเข้าวงได้นี่มันต้องดูตรงนั้นด้วยเหรอ
ใช่ถ้าใครถ้าใครนมใหญ่กว่าพี่พี่ไม่รับแน่นอน
โอ้โห
การล้มการล้มต้องถือไว้ออกมาต้องล้มเลยบอกฮะ
ใช่ เออพี่จะบอกเลยไม่ใช่
ครับผม
พูดเล่นพูดเล่นแต่จะบอกว่าหลายๆคนนี่ก็เป็นหัวหน้าครอบครัว
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็แต่ละคนนี้ก็คืออ่าเป็นเสาหลักของครอบครัวคือ
ใช่ฮะ
เอาละ
ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวนั่นเองนะคะสิ่งสำคัญนี่คือความกตัญญูต่อ บุพการีผู้มีพระคุณนะคะอันนี้ก็เลยได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆคนที่เก่งกว่านี้ก็มี
ผู้มีพระคุณ ใช่
อยากที่จะมาอยู่กับเราก็มีคนที่ร้องเพราะกว่านี้ก็มีเอาจริง
ครับครับ
ใช่แม่แต่ว่าเออนี่แหละมันก็มันก็เห็นเห็นกันมันก็สงสารกันน่ะมันก็เลยเอออยู่ด้วยกันได้
โอ้ รับ เขารับแต่คนดีๆเข้าวงผม
ใช่ ใช่ค่ะ
ผมเป็นหนึ่งในนั้น คนดี
จริงเหรอ
เออก็ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่ เออ
มันพูดไม่ออกเลยแหละครับผม
เดี๋ยวจะได้ออกไปโหนกระแสได้ เออ วันนี้มีใครอกหักมาเที่ยวไหมคะ มีใครไม่เป็นคนที่ถูกเลือกบ้างไหม ในชีวิตนี้ไม่เคยเจอคนที่รักจริงรักแท้หรอสักทีเลยเอา จะบอกว่า ทุ่มเทเพื่อเขาทุกๆอย่างคิดว่าจะได้ความรักกลับมา แต่สุดท้ายแล้วเขากลับไม่เลือกเรามีหรือเปล่าคะ
เยอะเลยฮะ
ได้นะ
ได้ค่ะ โอเคได้ค่ะ อ๋อค่ะได้ค่ะมาค่ะ
โอ้ย
ได้เลยค่ะ
ไปสีสงสารผู้ใดก่อนแล้ว
เออแล้วบ่นมากแต่ข้างหลังกูนี่
เฮ้ย
เออ
ผมบอกแล้ว
บ่นมากตรงแม่โต๊ะนั่นโต๊ะนี่ไปน้ำนะ
สิสิเอาจะมางามเลยบอก หนึ่งสอง ขอบคุณจ้า
โอเค
สุด
ค่ะ
ไปแล้ว
มันกับ
ค่อยๆขับได้ค่อยๆขับเด้อ
ต้นนี้
ถ้าเขาไม่รักเราก็ให้กลับมารักผัวตัวเองนะคะ อย่าไปกดไล่กดยังให้เขาหลาย เออ
ลงสตอรี่โพสต์หัวใจเขา
ไม่ได้บอกผู้ใดแต่บอกแต่ของนี่นะ
เอาอะไร
เอานะ
ว่าไม่ไหว
ว่าไปอีกละ
พูดเล่น
ไม่จอด
เข้าใจในเรื่องความรักขอให้เจอรักที่ดีค่ะขอให้เจอคนที่ดีขอให้เจอเนื้อคู่นะคะสำหรับใครที่กำลังโสดในค่ำคืนนี้ขอให้ได้เจอคนที่ดีๆเช่นเดียวกันค่ะอ๋อและนี่แบนยังมีโชว์สวยๆมาฝากทุกๆท่านในค่ำคืนนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับ
พี่น้องเอ๋ย อย่าสิไล่ลืมผิดพูดมั่งแต่ครั้งเก่า อย่าสิลืมพี่เท่าคนเท่าคนสั่งสอน ย้อนว่ากายภายหน้าถ้ามิ่งหาสิได้จม กายไปใส่พ่อบงสิขึ้นเข้าดอกเก่าเดิม ให้ซอยเสริมเติมแต่งแต้มหามาขึ้นครอง แปลงระบอบแบบเมืองให้เรื่องลำยาตามถอย คนเพิ่นยองถึงแดนดินทิศอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เต็มดอกไม้พืช เข้ามาพากันสร้างรักษาสืบต่อของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเปล่าหลายแค่แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
อรดีแบนด์ด้วยการนำของแอนอรดี ร่วมสร้างสรรค์และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมประเพณี ให้คงอยู่สืบไป เสียงแคนยังบ่สิ้นเสียงพิณก็ยังอยู่เอกลักษณ์คารมค ไว้ทูอีสาน
แอนอรดีเป็นคนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ภูมิใจได้หลายที่ได้เกิดเป็นคนอีสานค่ะเมื่อนี้ขออนุญาตมา พาพี่น้อง มามวนกับศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสาน กับทีมงานอรดีแบนแอนอรดีค่ะ โอ้ แล้วกันโอ้ โอ้ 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 ละนา น้อยอ่อนแอนแม่นยิงสาวสวรรค์ สารวันตาคม สง่าสม แท่นอ สารวันจ้า เอาปอดนะพี่น้อง เสียงดังไปที่แน่
ลุกขึ้นมาโยกมาโยกลุกขึ้นมาฟ้อนใส่กันกับแอนอรดีเด้อ
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงก่อนสารวันเอ้ย
ย่อ
สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวัน สารวันลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นก่อนสารวันเอ้ย
ลุกขึ้นมาฟ้อนผู้สาวลุกขึ้นมาฟ้อน
สารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าไปสารวันเอ้ย
บอระวังละแอบเห็นก็พอเออ เออเออเออ
สุขเป็นมาพาพี่แต่แดดกับฝนสุขเป็นมาพ้นที่เราเมาแล้วก็พอ
สุกี้เราตีย่ำได้ที่สุกแท้ๆอีหลีเดี๋ยวนี้
สุขกันไหมเนี่ย
โอ้
สุขกันสิไหวนะไหม สิบปีลำสับปีลำจะเห็นดวงไม้อย่างมันเอาเราจะเห็นก็เพื่อเดียว
ขอเสียงคนที่ยังไม่เมาหน่อยได้ไหมคะ โอ้ยเห็นจะไหนเนาะ มาเมากับพ่อได้สิ หน้าเวทีจะสู้ นางรำอสมได้หรือเปล่า อาสาสมัคร หนีผัวมาก่อน